สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ จะทำเมนูกับข้าวย่างไก่จ้ะ เรามาหมักกันเลยค่ะ หมักไก่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะกระเทียม นี่ไก่ที่จะหมัก อันนี้สิปิ้งจ้ะ อันนี้จะทอดใส่ใบมะกรูด ตำ มีพริกไทยค่ะ พริกไทยเม็ด ค่อยหอมจ้ะพี่น้อง อันนี้ปิ้ง ปิ้งใส่กระเทียมจ้ะ ปรุง ปรุงรส ใส่ น้ำมันหอย นี่พริกไทยกับกระเทียมใส่แล้วจ้ะ ใส่ซอส เกลือป่น น้ำตาล น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะเลยจ้ะ น้ำตาล ชูรส อันนี้ก็จะ อันนี้หมักปิ้งจ้ะพี่น้อง หมักปิ้ง หมักปิ้งเรียบร้อย อันนี้หมักทอด หมักทอดใส่ซอส เกลือป่น ชูรส น้ำทอดบ่ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง อันนี้ใส่ไปแล้วมีพริกไทย พริกไทยป่น ใบมะกรูด กระเทียม ใส่ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทอดก็จะใส่แป้ง แป้งกรอบ แป้งกรอบนั้นจ้ะพี่น้อง แป้งทอดกรอบ ใส่ปลาไหลจ้ะ หมักไว้ใส่ใบมะกรูด ซอยใบมะกรูดใส่น้ำจ้ะพี่น้อง จะได้หอม พริกไทยเม็ดเลยจ้ะ นี่ค่ะ พร้อมที่จะทอด ชูรส อันนี้เป็นเมนู เมนูที่จะทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้จะไปเสียบไม้ อันนี้เมนู เมนูปิ้ง อันนี้เมนูทอด เรียบร้อยค่ะ ไปปิ้งไปทอดได้เลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ